โอ้ เจ็ดเมษา มันครึ้มฟ้า ครึ้มฝน เดินอยู่บนสะพานลอย อาทิตย์ก็จะเริ่มส่องแสง แล้ว กำลังจะเดินทางไป เดอะมอลล์บางแค เห็น ป้าย โฆษณาเนี่ยที่ที่ เผอิญมันไม่ได้อยู่ในมุมที่ จะเห็น ว่านี่โฆษณาของมอบางแค นั่นแหละ ฤดูร้อน และ ต้นเนี้ย ตีนเป็ดฝรั่ง ปีนี้ทั้งปี หนาวนี้ ไม่ได้เห็นดอกมันเลย เวลาเดิน ก็ต้องค่อยๆไต่ลง ในที่สุด สิ่งสำคัญที่สุด ในเวลานี้ก็คือขาที่เราจะต้องเดินขาเราต้องแข็งแรง ทั้งๆที่ อวัยวะอื่นๆก็สำคัญ แต่ขาเราต้องแข็งแรงไม่งั้นเราไม่มีแรงที่จะเดิน ที่จะรับ น้ำหนักตัวทั้งหมด